ถึงคุณ เราอยู่ด้วยกันมานานจนผมรู้สึกว่า ตอนนี้คุณกำลังสิ้นหวัง สับสน กลัว โกรธ ถามตัวเองวนไปวนมา ว่าเมื่อถึงเวลาจะต้องเลือก เราเลือกอะไรได้ไหม คุณเลือกได้เสมอ อย่างน้อยที่สุดก็เลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แย่ๆ เช่นจากคนรักคนหนึ่งของคุณ ทุกคำพูดคำสัญญาของเขา เพื่อคุณเสมอ ทุกคำช่างปลุกเร้า เย้ายวนได้ใจคุณ แต่เวลาพิสูจน์แล้วว่า เขาไม่ได้ทำเพื่อใครนอกจากตัวเอง เวลาพิสูจน์แล้วว่าเมื่อเขาถูกจับได้ว่าเขาปอกลอกคุณ เขาก็หนีไป คนรักอีกคนหนึ่งก็ใช้เวลานี้เองเข้ามายึดครองคุณ เขาแข็งแกร่งปกป้องคุณได้ เขาขอเวลาไม่นานเพื่อจะทำให้คุณกลับมามีความสุข แต่ยิ่งอยู่ไป เขากลับก้าวร้าว ครอบงำ และเอาแต่ใจตัวเอง เขาไม่อนุญาตให้คิดต่าง และเขาไม่เคยผิด เพราะเขาเล่นตามกฎที่เขาสร้างขึ้น เมื่อโลกใบเก่าเป็นอย่างนี้ คุณจึงชายตามองคนใหม่ที่ดูเป็นขบถในตัว แต่คุณจะรักคนคนหนึ่งที่บอกให้คุณโกรธ เกลียด ทุกคน ทุกระบบ ทุกคุณค่าได้ยังไง ผมเองอาจจะไม่รวย ไม่แรง เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เคยมีโอกาสได้ดูแลคุณในช่วงสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยปัญหา รอบตัวมีแต่ความวุ่นวาย แต่คุณยังจำได้ไหมว่า เราฝ่าฟันมาด้วยกัน จนเราเก็บหอมรอมริบตั้งตัวได้ไม่ล้มลง เรายังได้เริ่มต้นหลายอย่างที่ทำให้คุณยิ้มได้จนถึงทุกวันนี้ แม้ในวันที่คุณจากผมไป ผมก็ไม่เคยไปไหน ใช้เวลาไปกับการทบทวนข้อผิดพลาด แก้ไขจุดอ่อน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และแอบดูแลคุณอยู่ห่างๆ พยายามเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน 27 ปีที่เรารู้จักกันมา ผมอาจจะดูจืดๆ ไม่แข็งกร้าว ไม่เร้าใจ ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ผมยังมั่นคงเหมือนเดิม ผมไม่มีวันทำร้ายคุณ ไม่ควบคุมคุณ ไม่มีวันหนีไปไหน ผมชอบฟังคุณเถียง ชอบเห็นคุณยิ้ม และผมชอบอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลา กาลเวลาทำให้ผมแกร่งขึ้น วันนี้ผมพร้อมดูแลคุณ วางแผนชีวิตให้เราและลูกๆของเราต่อไป ให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มั่นคง ซื่อตรงต่อกันตลอดไป คุณเลือกได้เสมอ เลือกผมเถอะครับ ผมรักคุณ